สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้วันที่ 17 แล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะเจอกับงานรถตู้ของเรา รถแลกแจกแถมผ่อนอีกทีปีหน้า เดี๋ยวท่านใดที่อยากได้โปรรถตู้อยากได้มีคนรับรองคอยดูแล คุณอย่าลืมเดินทางมาพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น สิทธิพิเศษมากมายนะคะ รถตู้ราคาเดี๋ยวเดินไปหน่อยหนึ่งไหม 359,000 บาทนะคะ ตู้ม่วงน้อยนะคะ ม่วงน้อยราคา 359,000 บาท ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าใครมาก่อนได้ก่อน ใครจับใครจองได้ก่อนนะ <coughs> เราไม่ได้ราคาจาก 429,000 บาทเหลือ 359,000 บาท โอ้โห ลูกค้าขา ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ไม่มาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คันที่โชว์อยู่เนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ก็รถตู้เหมือนกัน นี่ก็รถตู้นะคะ แต่เป็นกลุ่มเวนจูรี่นะคะ กลุ่มเวนจูรี่นะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาพรุ่งนี้เตรียมบัตรประชาชน1ใบ มารับของแจกของแถมที่กฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยนะคะ
คุณลักกี้จังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือเราเซตงานอยู่นะคะ ยังไม่ได้เรียบร้อยดีเจเรากำลังเซตเครื่องเสียงอยู่นะคะดีเจน่ารักน่ารักนะท่านใดอยากมาเจอดีเจน่ารักน่ารักพรุ่งนี้มาเลยนะคะ นะดีเจของพี่ขวัญน่ารักมากๆเลย ผมยาวหุ่นดีกันทุกคนตากล้องพี่ขวัญก็น่ารักนะคะ รู้สึกว่าพรุ่งนี้ลูกค้ามา จำได้ไหมคะลูกค้าพี่ขวัญมาถามหาตากล้องถามหา คนถ่ายถามหานะคะเพราะอะไรลูกค้าเหมือนพี่ขวัญพูดแล้วเขาผูกพันไปด้วยนะคะ ว่าคนไหนถ่ายรูปให้พี่ขวัญคนไหนถ่ายให้พี่ขวัญพรุ่งนี้คุณจะเห็นหมดเลยนะคะ คนไหนเป็นคนถ่ายรูปรถคนไหนอะไรเงี้ย คุณลูกค้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือเขากำลังเซตงานกันอยู่ท่านผู้ชมค่ะ ลูกค้าค่ะกำลังเซตงานกันอยู่พรุ่งนี้มานะคะ
มีโปรอะไรเด็ดๆไหมครับผม
อะไรนะจ๊ะ
มีโปรอะไรเด็ดๆไหม
โปรนะคะ บอกเลยว่า ส่วนลดราคาของแถมขับฟรีปีหน้า ปีนี้ไม่ต้องจ่าย ซื้อรถปีนี้จ่ายอีกทีปีหน้า อันนี้บอกเลยว่า คุณลูกค้าอยากได้ของแถมตัวอะไร หรือว่าจะเป็นจอ Android หรือว่าจะเป็นผ้าม่าน หรือว่าจะเป็นยางใหม่4 เส้น หรือว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถัง หรือว่าจะเป็นคูปองแพ็กเกจน้ำมัน ใครจอง ใครที่เด็ดอาจจะได้เบิ้ล2 เท่า เบิ้ล2 ปีเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ขอแค่คุณอยากได้รถที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ อันนี้เป็นฉากกำลังตั้งฉากกำลังเซตงาน เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นนิดนึง
อย่าใกล้มากครับพี่วันนี้ไม่ได้เชื่อมกับโทรศัพท์
อ๋อนิดเดียวนิดเดียวตรงนี้นะคะ นิดเดียว เนี่ยค่ะ ม่วงน้อยนะคะปกติที่อื่น 400,000 กว่าบาทพรุ่งนี้มีราคา 359,000 บาทด้วยแต่ว่ามันมีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ กำลังเซ็ตงานอยู่นะคะ กำลังเซ็ตรถเอามาจอดนะคะ จะจอดให้มากที่สุดเท่าที่จอดได้นะคะลูกค้าค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะถือบัตรประชาชน1ใบ ถือบัตรประชาชน1ใบนะคะ ถือบัตรประชาชน1ใบพอมาถึงปุ๊บคุณเข้าอุโมงค์เลยค่ะ นี่ฆ่าเชื้อก่อนเลยปลอดภัย นะคะปลอดภัยไว้ก่อนอ๋อพี่ถอดปลั๊กนะคะพี่ขวัญถอดปลั๊ก เข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อเสร็จลงทะเบียนลงทะเบียนเสร็จมีของแจกเลยเป็นสเปรย์การ์ดแมสนะให้เลยมีคูปองมีจับรางวัลมีหลายอย่างนะคะมีรู้สึกจะมีของ อะไรนะ เขาเบรกให้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่านะ
ไอติม มีไอติมแจกกินฟรี
โอ้นั่นแหละมีหลายๆอย่างเลยพูดไม่ถูกเลยเพราะว่ายังเซ็ตของลงไม่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าตกเย็นมานะคะท่านใดที่เข้ามาแต่ที่แน่ๆพี่ขวัญอยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ถือบัตรประชาชน1ใบมาเพื่อเช็คเครดิต ฟรีไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวค่ะ เช็คเครดิตฟรีไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะคะพรุ่งนี้ใครมาบอกว่าเช็คเครดิตเสียตังค์นี่มาว่าพี่ขวัญเลยค่ะเช็คเครดิตฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว บัตรประชาชนตัวจริงชัดหนึ่งใบเดินเข้ามาหาพี่ขวัญเลยพี่ขวัญครับเมื่อวานผมเห็นพี่ขวัญพูดว่าเช็คเครดิตฟรีไม่เสียตังค์มาเลยนะคะแล้วเราก็จะมีสถาบันการเงินนะคะนั่งเรียงรายให้คุณเลือกเลยนะคะ ธนาชาติกรุงศรีไทยพาณิชย์เกียรตินาคิน CIMB City Leasing ทิสโก้มีทุกแบงค์ มีทุกแบงค์พรุ่งนี้คุณมาเลือกได้เลยค่ะเรามีทุกแบงค์ให้คุณเลือกเลยนะคะดอกเบี้ยใครถูกกว่าคุณเอาไปเลย ใครเหมาะกับแบงค์ไหนเอาไปเลยนะคะ ใครเหมาะที่จะจัดใครชอบ สถาบันไหนคุณเลือกได้เลยนะคะเพราะพรุ่งนี้เรามีทุกสถาบันมานั่งตรงนี้เลยนะคะเพราะกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จองได้เฉพาะรถตู้นะ รถเก๋งเล็กก็จองได้นะคะ รถเอาพาร์ทเวลไฟฮุนไดโฟล์กมีหมด อีโคคาร์มีหมด SUV มีหมดนะคะรถสปอร์ตมีหมดจองได้ทุกรุ่นนะไม่ใช่ว่าโอ้โหพรุ่งนี้เขาไม่ให้ฉันจองหรอกเขาขายรถตู้ไม่ใช่ค่ะมาได้เลยค่ะมาได้เลยนะคะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เขาเรียกว่าจุดนัดพบดีกว่าเนาะจุดนัดพบพรุ่งนี้มาคุยนะคะมาคุยกันซิรถตู้ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างรถรุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างใครอยากลองนั่ง พรุ่งนี้นะคะใครอยากลองนั่งรถตู้ตัวไหนสะกิดพี่ขวัญเลยค่ะลองเลยค่ะเพราะบางคน เคยเห็นแต่พี่ขวัญรีวิวไม่เคยขึ้นไปนั่งด้วยซ้ำไม่รู้ว่า feel การนั่งรถตู้เป็นอย่างไร พรุ่งนี้ใครอยากลองคันไหนสะกิด สะกิดนะไม่ใช่บิดนะสะกิดนะ สะกิดนิดๆนะ เดี๋ยวพี่ขวัญให้ลองรถเลยเวนจูรี่พี่ขวัญอยากนั่งดูบ้างมันเป็นยังไง พี่ขวัญให้ลองเลย ตู้เตี้ยพี่ขวัญผมอยากรู้ว่าเครื่อง 3,000 มันเหยียบพุ่งดีไหม พี่ขวัญให้ลองเลยค่ะ ไอ้หน้ายาว All New ตัวใหม่โอ้โหพี่ ไปจองป้ายแดงมันให้ดูแต่โบชัวใบเดียว บนรถมันยังไม่ให้ขึ้นไปนั่งเลยมาลองกับพี่ขวัญเลยค่ะ ไอ้หน้ายาวไม่รู้ไปถึงหรือเปล่านะ
พรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้ถึง
อะไรนะ
พรุ่งนี้ถึง
พรุ่งนี้ถึงวันนี้เอาแค่นี้ก่อน All New นะอย่าลืมนะ All New และตรงนี้พี่ขวัญจะเรียงรายโดยรถตู้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญเอารถตู้หรือว่าจะเป็นตู้ เนี่ยมีอะไรบ้าง ฮุนไดก็ตู้นะฮุนไดมี3คันนะ เวลไฟก็ตู้นะเอาผาดก็ตู้นะ เอาผาดมีหลายคันเลยนะ กลุ่มเอาผาดนะเขาเรียกว่าตู้แบบ VIP นะคะ เอาผาดเวลไฟนะฮุนไดนะโฟกนะ โฟกมี2คันเลยนะ รถตู้เตี้ยนะรถตู้เวนจูรี่นะ พรุ่งนี้จะเอาออกมาจอดให้คุณเลือกเลยไม่ต้องเดินเหนื่อยแล้วเพราะที่เนี่ยพื้นที่มันเยอะ พี่ขวัญทำงานอะไรพี่ขวัญตัวดำดำที่จริงไม่ได้ลำบากอะไรหรอกค่ะ แต่มันกว้างมันเดินเหนื่อยต้องใส่รองเท้าผ้าใบอ่ะอย่าใส่ส้นสูงนะ อย่าใส่ส้นสูงนะส้นรองเท้าหัก ดูแขนนะคะ แขนนะคะ อันนี้เดินเข้าห้องน้ำ ว่าผู้จัดการบอกจะทำลิฟต์ให้ก็ไม่ทำให้สักทีนะคะไอ้ทำบันไดเลื่อน นี่เดินเข้าห้องน้ำนะดำแบบนี้ไม่ได้เดินขายรถ เดินเข้าห้องน้ำเพราะห้องน้ำอยู่นู่นนะคะพื้นที่ 5-6 ไร่อ่ะคุณลูกค้าค่ะรองเท้านะรองเท้า
อยู่กฤษดาดำทุกคน
<laughs> เดินดำนะคะเดินดำเพราะอะไรพื้นที่มันกว้างเพราะฉะนั้นลูกค้ามาดูรถบางคนยังไปไม่หมดทุกโซนเลยพี่ขวัญอยากให้มานะคะพรุ่งนี้จะเรียงรายด้วยกลุ่มรถตู้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเอาผาดนะพี่ขวัญบอกแล้วว่าเดี๋ยวเอาผาดมาออกจอดเลยนะรถตู้เอาผาดเวลไฟฮุนไดตู้เวนจูรี่ตู้เตี้ยไอหน้ายาวเดี๋ยวเอามาจอดให้หมดเลยค่ะลูกค้าอะไรที่เรียกว่ารถตู้นะ อะไรที่เรียกว่ารถตู้เอามาจอดให้หมดเลยนะแล้วก็จะมีทีมงานคอยแจกของกินน้ำ จะกินกี่แก้วจะกินกี่ขวด มากินเลยค่ะมีกาแฟด้วยนะคะใครอยากจิบกาแฟกับพี่ขวัญบอกสะกิดสะกิดเหมือนเดิมอย่าบิดสะกิด
พี่ขวัญทำกาแฟอร่อยนะ
พี่ขวัญบอกบางคนบอกอยากมากินกาแฟกับพี่ขวัญมาเลยนะคะพี่ขวัญชงให้กินมีลูกค้าจากสุราษฎร์นะคะนั่งรถมาตอนเช้าตรง มาที่เต็นท์นะคะ 7 โมงเช้า มานั่งกินกาแฟกับพี่ขวัญนะคะมาเลยนะคะท่านใดที่แบบไม่จองนะพี่ผมไม่จองนะ
ของอะไรนะ
ผมไม่จองพรุ่งนี้ผมจะมาเดินเที่ยว มาเลยค่ะพี่ผมไม่เอาเงินมานะพรุ่งนี้ผมจะมาดูรถมาเลยค่ะ
FC ครับ
สวัสดีค่ะ
สวยครับ
สวัสดีค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
คันไหนคะคันนี้ล่ะคะถ้าคันนี้เป็น Toyota Ventury นะคะ 629,000 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้ หายากแล้วค่ะ เพราะแต่ละคันพี่ขวัญคัดมาไว้เลยนะคะลูกค้า ตอนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ถ้าใครที่จะเอารถไปขนเคอรี่ หรือบรรทุกของส่วนตัวงานบริษัทหรือจะเอาไปทำเป็นรถร่วมอะไรมีหมดเลย ลองมาขับลองมานั่งลองมาเลือกตามใจชอบเลยค่ะลูกค้าเซลล์จะนั่งขาไขว่ห้างให้ลูกค้าเลือกรถเองเลยนะเพราะว่าลูกค้าอยากดูรถเยอะๆมาเลยค่ะ มาเลยค่ะเดี๋ยวเซลล์ให้เปิดดูตามใจชอบเลยแล้วพรุ่งนี้รถไม่กระจัดกระจายด้วยพรุ่งนี้จะรถเรียงรายอยู่แถวนี้ให้หมดเลยลูกค้าไม่ต้องเดินเหนื่อย นะเพราะพื้นที่มันกว้างจริงๆแค่เดินเข้าห้องน้ำยังดำขนาดนี้นะเดินเข้าห้องน้ำนะคะเนี่ยดำขนาดนี้นะคะ
อันนี้บอกลูกค้าแล้วบอกเจ้านาย
<laughs> 6 ไร่อ่ะใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะลูกค้าค่ะมาพรุ่งนี้ คุณจะได้อะไรกลับไปบ้าง พรุ่งนี้นะคะแน่ที่แน่ๆ คุณอยากทำอะไรคิดไว้เลย พรุ่งนี้อยากลองนั่งเวนจูรี่ดูค่ะคุณขวัญมาค่ะ คุณขวัญคะฟิลอยากขับเองดูบ้างมาค่ะ คุณขวัญคะ อยากรู้ว่ารถคันนี้มันพอมันดาวได้ เท่านี้ไหมมันจัดเต็มได้แบบนี้ไหมเดี๋ยวเขียนให้ละเอียดเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากขับกลับพรุ่งนี้เลยขอบัตรประชาชนชัดๆขอบัตรประชาชนชัดๆนะคะเพราะพรุ่งนี้พี่ขวัญมีไฟแนนซ์มานั่งเรียงรายรอคุณเลยนะเรียงรายเลยแล้วพี่ขวัญบอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องรถตู้อย่างเดียวพี่ขวัญขายทุกรุ่น พี่ขวัญขายทุกรุ่นคุณมาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเดินรอบรถนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นเวนจูรี่นะคะตัว G นะ สวยๆอย่างนี้นะคะนั่งแบบคุณพ่อคุณแม่นั่งแบบสบายๆนะคะลูกค้า คุณพ่อคุณแม่นั่งแบบสบายๆนะคะนั่งไป700โลนี่พี่ขวัญบอกเลยว่า ชิลๆไม่เหนื่อยเป็นรถที่นั่งแล้วไม่เหนื่อย เป็นรถนั่งแล้วสบายมากๆเลยค่ะลูกค้านะคะ นี่นะคะเปิดลงได้สองทางแล้วก็ไม่สูงเหมาะกับคน แก่ชราหรือคนหัวเข่าไม่ดีนี่ค่ะไม่สูง ขึ้นลงไม่สูงนะคะ สบายมากๆเลยลูกค้าค่ะนะคะแล้วพี่ขวัญบอกแล้วว่ากลุ่มรถตู้ไม่ได้มีเฉพาะรถตู้ตัวนี้นะคะรถตู้คือฮุนไดเอ่ยเวลไฟเอ่ยอัลพาร์ดเอ่ยโฟกเอ่ยคือรถตู้ทั้งหมด คุณจะได้สิทธิพิเศษตรงนั้นทั้งหมดนะคะแล้วก็โม่งน้อย 100% พี่ขวัญนี่หล่อมาก หล่อจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน ลองนั่งมาได้เลยนะคะ มาดูสิคะด้านไหน นี่ค่ะ กำลังเซตงานกันอยู่นะคะกำลังเซตงานกันอยู่นะคะ ความสวยของเขานะคะพี่ขวัญบอกเลยว่า พรุ่งนี้อย่าพลาดอย่าพลาดนะ วันนี้พี่ขวัญไม่ได้เอาของแจกมาโชว์นะคะลูกค้าปกติพี่ขวัญจะเอาของแจกมาโชว์ด้วยนะวันนี้เซตงานไม่ทันจริงๆนะเดี๋ยวเข้ามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้มีอะไรกันบ้างและอย่าลืมมาลงทะเบียนนะคะมีของแจกให้เลยเดินมาปุ๊บมีของแจกเลยนะคะเป็นสเปรย์การ์ดเป็นแมสนะคะคุณได้แน่นอนแล้วก็อาจจะได้เป็นคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีกลับบ้านด้วยนะคะมูลค่า 2,500 บาทนะ อ่ะเดินมาจุดนี้เนี่ยมีมุมนั่งรอคุณแล้ว จิบมาจิบกาแฟได้เลยนะคะเป็นมุมมองแบบเล็กๆน้อยๆเป็นกิจกรรม นัดพบของเรานะ เป็นกิจกรรมนัดพบรถตู้ เป็นกิจกรรมนัดพบคนชอบรถตู้ เป็นกิจกรรมที่ คนแบบเขาเล่นรถตู้มาดูกันนะคะหรือว่าท่านจะขับรถตู้ท่านมาโชว์ให้พี่ขวัญดูก็ได้นะคะพรุ่งนี้เรามาเจอกันที่นี่นะเอาแบบชิลๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะชีวิตมันเครียดพอแล้ว แล้วเอาแบบสบายๆชิลๆนะมานั่งจิบกาแฟมานั่งคุยกันนะคะ อยากลองรถคันไหนก็บอกได้เลยเนาะวันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นพอเป็นพิธีให้ดูก่อนเบื้องต้น นะคะท่านใดที่อยากได้รถกับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะพรุ่งนี้โทรด่วนแล้วก็เข้ามาตั้งแต่ 8:30 นนะคะจนถึง 6:30 นได้เลยนะ อ่ะวันนี้พอประมาณและพอเป็นพิธีนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมเข้ามานะคะมาพบกับงานกิจกรรมนัดพบรถตู้ของเรานะท่านใดที่อยากขับรถตู้มาโชว์พี่ขวัญ อยากให้พี่ขวัญเห็นว่าซื้อออกไปแล้วมันต้องทำแบบไหนเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้กันและกันได้นะคะวันนี้พี่ขวัญขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เข้ามาเจอกันนะคะ